นี่เป็นร้านหนึ่งที่ป้าทำอร่อยมากโอ้โหเครื่องมาแบบแน่น ๆ เลยอ่ะหอมน้ำแกงหอมตัวกะทิทั้งน้ำยาป่าโอ้โห กินไม่หยุดแล้วเนี่ยอร่อยมาก วันนี้มาเดินเส้นถนนบรรทัดทองมาเจอขนมจีนนะครับ เป็นรถเข็นของคุณป้าหอมเข้มข้นน้ำกะทิน้ำแกงป่าเขาให้เครื่องแบบเยอะจริงๆ คือใครได้มาลองแล้วไม่ผิดหวังแน่นอน อร่อยมากดูคุณป้ากำลังตักอยู่เลย นี่แกงป่าผสมกับกะทิ คนแถวนี้นะครับเขากินกันประจำเลยนะครับ เตาถ่านด้วยนะครับ นี่ต้มด้วยเตาถ่านเลย คลาสสิกมากๆ
แถววัดบางแขไงเรียกไปเส้นนั้นไปทางวัดบางแขแล้ววันอาทิตย์ก็ไปสยามวันจันทร์ก็ไปมาเมืองทองอังคารพุธก็มาแถวรองเมืองมาแถวนี้แล้วก็ไปแถว
ลองเมืองแถวนี้
อาทิตย์หนึ่งจะหยุดครั้งหนึ่งคือเหนื่อยอ่ะเหนื่อยก็หยุดอุ๊ยบางครั้งนะป้าไปถึงนู่นนะสี่แยกมหานครนะบางครั้งอ่ะ
อ๋อเหนื่อย อ่ะ บางครั้ง สี่แยกมหานคร คุณป้านะครับขายมาประมาณ 20 ปีแล้วอ่ะ วันนี้มาเจออยู่เส้นบรรทัดทอง อันนี้ก็ผสมไปเลยระหว่างแกงกะทิกับแกงป่า โอ้ เข้มข้นมาก ผสมกันเนี่ยคืออร่อยอีกแบบนึงเลยนะครับ นี่ อร่อยมาก แต่ละวันคุณป้าขายก็คือจะไปทั่วรอบนี้เลยนะครับ ถ้าเจอคุณป้าแวะมาอุดหนุนคุณป้ากันด้วยนะครับ